สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับมินอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับถึงมินจะช่วงนี้มินอาจจะหายหน้าหายตาไปหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาไม่มีจริงๆนะครับแต่วันนี้มีเวลาละเดี๋ยวเราจะมาดูเพลงใหม่ของแบทพิงกกันนะครับอ๋อก่อนอื่นนะครับแสงแดดมันอาจจะเข้าเยอะหน่อยนะครับเพราะวันนี้อากาศดีมากๆนะครับก็วันวันนี้นะครับเราจะมาดูเพลงใหม่ของแบทพิงกนะครับที่ชื่อเพลงว่าไอศครีมนะครับโอ้โหจะบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเขาเนี่ยได้ร่วมฟิชเชอริ่งกลับ เซรีนาโกลเมสด้วยนะครับโอ้โหเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีก่าว่าเพลงจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนที่ดูทีเซอร์เนี่ยมีรู้สึกว่าเพลงมันแบบเป็นแนบวบแบบสดใสแบบมุมง้มงมงิมง้งแอบเซ็กซี่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเพลงจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยโอ้ยมีความแบบขี้เล่นสดใส

วิวผมลิซ่าคือแบบเยี่ยวมากวิเจนนี่ผมสีนี้สวยอ่ะ Chilling like a villain, yeah rah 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 Mitchin, Mitchin' so to tend structure win my life, uh rah No more follow, none of bigger one. We see them millions, billies, made it potum. Hang your them so autumn. Keep it moving, let my Lisa think to fly away. You be some on the Lisa, can a Lisa needs an ice cream and a treat, Keep it moving, let my Lisa think to fly away. You be some on the Lisa, can a Lisa needs an ice cream and a treat

แค่ศิลปินระดับโลกทางแบงค์ฟลิง ing, แล้วก็เซน่าโกเบสเนี่ยมาฟิจอริงกันก็เซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมบวกกับคอนเซปเพลงที่ดูสดใสน่ารักมันดูแบบว่าโ okay อเคอะทุกคนมันดูแบบว่าเออน่ารักอะแล้วแบบว่าผมรีซ่ารูปเปี้ยวคือแบบโดยรวมคือดีมากนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเท่าที่ฟังอะน่าจะเป็นแบบภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับน่าจะเป็นอังกฤษไว้นะครับก็ โอเคอะอยากให้เขาแบบอยากให้แบลพิ้งไปฟิจิริงกับศิลปิน,น,นอของอเมริกาอีกหลายๆท่านเลยโอ้โหอยากมากๆเลยนะครับแต่ผมแต่ันก็คิดว่าศิลปินอเมริกาอีกหลายหลคนอนะก็อยากฟิจิริงกับแบบพิ้งเหมือนกันนะครับก็หวังว่าซิงเกิเลในอนาคตอาจจะเห็นพวกเขาแบบไปฟิจริงกับศิลปินฝั่งอเมริกาคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหน่าจะแบบว่าเนาะกูอินเตอร์ไปกันใหญ่เลยนะครับก็โอเครู้สึกว่า ประทับใจอ่ะมันดูแบบน่ารักเนาะเออก็วันนี้ครับมีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ